แสงแดดอ่อนๆยามเช้าส่องกระทบพื้นนาสีเขียวขจี บรรยากาศคึกคักไปด้วยชาวบ้านที่กำลังลงแขกเกี่ยวข้าว เสียงหัวเราะและบทเพลงลูกทุ่งดังแว่วมาเป็นระยะ บัญชาในชุดเสื้อม่อฮ่อม กางเกงขาสั้น มือถือเคียวเกี่ยวข้าวอย่างคล่องแคล่ว สายตาคมกริบของเขามองไปยังหญิงสาวรูปร่างบอบบางในชุดผ้าถุงสีสดใส กำลังช่วยเก็บรวงข้าวอยู่ไม่ไกล เธอคือจำปี สาวงามประจำหมู่บ้าน เหนื่อยไหมจำปี พักกินน้ำก่อนได้นะ บัญชาเอ่ยขึ้นอย่างห่วงใย ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่บัญชา ใกล้จะเสร็จแล้ว จำปีตอบพลางยิ้มหวาน บัญชาหลงเสน่ห์จำปีตั้งแต่แรกพบ แต่สิ่งที่ทำให้เขาหมายมั่นจะแต่งงานกับเธอให้ได้ก็คือ แม่ของจำปีที่ตาบอดทั้งสองข้าง ว่าที่แม่ยายผู้เป็นเจ้าของที่นาผืนงามที่บัญชาหมายปอง เขาแสร้งทำดีกับจำปีและแม่ หวังจะใช้เธอเป็นสะพานไปสู่ความมั่งคั่ง เพื่อยกระดับฐานะของตน ไม่นานนัก งานแต่งงานแบบเรียบง่ายตามประเพณีก็ถูกจัดขึ้นที่บ้านไม้ยกสูงของจำปี บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความยินดีของญาติพี่น้อง โดยเฉพาะแม่ของจำปีที่แม้จะมองไม่เห็น แต่รับรู้ได้ถึงความสุขของลูกสาว แม่ดีใจเหลือเกินนะลูกจำปี ที่ลูกเจอคนดีๆอย่างบัญชา เสียงสั่นเครือของผู้เป็นแม่ทำให้จำปีน้ำตาคลอด้วยความตื่นเต้น แต่ในใจของบัญชากลับคิดต่างออกไป อีกไม่นานหรอก ที่นาผืนนี้จะเป็นของข้า ด้วยความที่ไม่กล้าทิ้งบ้านตัวเองให้ร้าง หลังจากแต่งงานบัญชาพาจำปีและแม่ยายมาอยู่ที่บ้านของเขา ซึ่งเป็นบ้านไม้เก่าๆคับแคบ ต่างจากบ้านของจำปีที่กว้างขวางและอยู่สบายกว่ามาก เพราะเขารู้สึกว่า หากย้ายไปอยู่บ้านจำปี อาจจะทำให้ดูเหมือนว่าเป็นคนหวังผลประโยชน์ หรือถูกครอบครัวฝ่ายหญิงดูถูกได้ นี่มันอะไรกัน ทำไมปล่อยให้บ้านรกอย่างนี้ เสียงบ่นของบัญชาทำให้จำปีสะดุ้ง ขอโทษค่ะพี่บัญชา วันนี้หนูกับแม่ช่วยกันทำความสะอาดไม่ทันเสร็จ พรุ่งนี้จะรีบทำให้เรียบร้อยเลยจ้ะ บัญชาถอนหายใจอย่างเบื่อหน่าย เขาเริ่มแสดงความรำคาญแม่ยายที่มองไม่เห็น เดินชนนู่นชนนี่ และต้องคอยให้จำปีดูแลตลอดเวลา ดูแล้วเป็นภาระเสียมากกว่า จำปี แม่เธอนี่ก็ทำอะไรเชื่องช้าจริงๆ บ้านช่องก็รกไปหมด ทำไมเธอไม่พาแม่เธอไปอยู่บ้านย่าเสียล่ะ พี่บัญชาพูดแบบนี้ได้ยังไงคะ แม่หนูตาบอด พี่ก็รู้นี่จ๊ะ จำปีเริ่มไม่พอใจ ก็เพราะรู้นี่แหละ ถึงบอกว่าให้ไปอยู่บ้านญาติ จะได้มีคนดูแล ที่นี่มันคับแคบ จะอยู่กันยังไงไหว แต่แม่เคยอยู่บ้านเรา ถ้าให้ไปอยู่ที่อื่นแม่คงเหงาแย่ เรื่องของแม่เธอสิ ฉันไม่เกี่ยว ฉันจะทำนา กลับมาเห็นบ้านช่องรกแบบนี้รำคาญตา บัญชาตะคอกใส่จำปีก่อนจะเดินกระแทกเท้าออกไป จำปีมองตามสามีด้วยความรู้สึกผิดหวัง เธอไม่คิดว่าผู้ชายที่แสนดีอ่อนโยนก่อนแต่งงาน จะเปลี่ยนไปเช่นนี้ วันเวลาผ่านไป ความอดทนของบัญชาก็ลดน้อยลงทุกที เขามองแม่ยายเป็นเหมือนก้างขวางคอ ขัดขวางไม่ให้เขาได้ครอบครองที่นาผืนงาม เขาเริ่มหาทางกดดันจำปี จำปี ฉันว่าเราเอาที่นาของแม่เธอไปจำนองดีไหม จะได้เอาเงินมาทำทุนค้าขาย ขยายกิจการ บัญชาเอ่ยขึ้นขณะกินข้าวเย็น ไม่ได้นะพี่บัญชา ที่นานั่นเป็นของแม่ เราจะเอาไปจำนองได้ยังไงกัน จำปีคัดค้าน ก็แม่เธอน่ะ แก่แล้ว ตาบอดก็มองไม่เห็น จะเอาที่นาไปทำอะไร ทำนาเองก็ไม่ได้ ทุกวันนี้ก็ได้แค่ปล่อยให้คนอื่นเช่าทำ เงินก็ไม่ได้มาใช้จ่าย ปีหนึ่งก็ได้แค่ข้าวเป็นค่าเช่าไม่กี่กระสอบ สู้ให้เรานำมาทำประโยชน์จะดีกว่าไหม แต่ ไม่มีแต่ ฉันเป็นผัวนะ ต้องเชื่อฟังสิ บัญชาตวาดใส่ ทำให้จำปีไม่กล้าพูดอะไรต่อ เธอมองแม่ที่นั่งกินข้าวเงียบๆอยู่ที่ชานบ้านด้วยความรู้สึกผิด แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร บัญชาเห็นจำปีเงียบไป ก็คิดว่าแผนการของเขากำลังได้ผล เขาเริ่มวางแผนในใจต่อ ว่าจะทำอย่างไรให้ได้ที่นาผืนนั้นมาครอบครองโดยเร็ว เย็นวันหนึ่ง บัญชากลับบ้านมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มผิดปกติ เขามีขวดสุราอยู่ในมือ วันนี้วันดี เรามาดื่มฉลองกันหน่อยดีกว่า บัญชาพูดพลางรินน้ำสีอัมพันใส่แก้ว ฉลองอะไรหรอพี่บัญชา จำปีถามอย่างสงสัย ก็ฉันกำลังจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ไงล่ะ ชาวบ้านเขาเห็นถึงความรู้ความสามารถของฉัน บัญชาโกหก ทั้งที่ความจริง เขาลอบไปติดสินบนกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อขอตำแหน่งนี้ หวังจะใช้ตำแหน่งหน้าที่ กดดันให้แม่ยายยอมยกที่นาให้ จริงหรอพี่บัญชา ยินดีด้วยนะจ๊ะ จำปีดีใจ โดยไม่รู้เลยว่า กำลังจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับครอบครัวของเธอ บัญชาเริ่มใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในฐานะผู้ใหญ่บ้าน เขาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าราคาแพง ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และไม่เคยสนใจใยดีจำปีกับแม่ยายอีกเลย เขาทำเหมือนทั้งสองคนเป็นเพียงคนรับใช้ในบ้าน คอยสั่งให้ทำงานบ้านหนักๆตลอด นี่ เอาข้าวมาให้ฉันหน่อยสิ หิวจะแย่อยู่แล้ว บัญชาตะโกนสั่งจำปี ขนาดนอนดูทีวีอยู่บนบ้าน จ้าพี่ รอแป๊บนะจ๊ะ จำปีเดินเข้าครัวไป เตรียมยกสำรับข้าวขึ้นไปให้ ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงดังโครมครามมาจากห้องของแม่ จำปีตกใจรีบวิ่งไปดู พบว่าแม่นอนกองอยู่บนพื้น ข้างๆมีแก้วน้ำแตกกระจาย แม่ แม่เป็นอะไรไหม จำปีทรุดตัวลง ประคองแม่ขึ้นมา แม่ แม่ไม่เป็นไร แค่ลื่นล้มนิดหน่อย เสียงสั่นเครือของแม่ทำให้จำปีรู้ว่าแม่ต้องเจ็บมากแน่ๆ พี่บัญชามาช่วยแม่หน่อยเร็ว แม่ล้ม จำปีตะโกนเรียกสามีด้วยความร้อนใจ แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับมา นอกจากเสียงเพลงลูกทุ่งที่ดังกระหึ่มมาจากห้องนอน ไม่ต้องไปเรียกมันหรอก มันไม่สนใจเราหรอก แม่พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ จำปี แม่ขอโทษนะ ที่เป็นภาระของลูก จำปีน้ำตาไหลพรากโผล่เข้ากอดแม่ ไม่จริงนะจ๊ะแม่ แม่ไม่ใช่ภาระเลย อย่าพูดแบบนี้สิ แม่รู้ แม่รู้ว่าบัญชาเขาต้องการอะไร เขาแต่งงานกับลูกก็เพราะที่นาของแม่ แม่พูดน้ำตาไหล จำปีสะอึกสะอื้น เธอรู้ดีว่าสิ่งที่แม่พูดเป็นเรื่องจริง แต่ไม่คิดว่าแม่จะรับรู้เรื่องนี้ จำปี ฟังแม่นะ แม่แก่แล้ว ใกล้จะหมดเวลาแล้ว แม่ไม่อยากให้ลูกต้องมาทนอยู่กับผู้ชายเห็นแก่ตัวแบบนั้น แม่จับมือจำปีแน่น แม่จะทำยังไงคะ จำปีมองหน้าแม่ด้วยความเป็นห่วง แม่จะยกที่นาผืนนี้ให้กับวัด อย่างน้อย บัญชาจะได้ไม่สามารถเอาที่นาของแม่ไปได้ ส่วนลูกก็ยังเหลือที่ที่เป็นบ้านของเราอยู่นะ อย่าน้อยใจไป จำปีตกใจ แต่เมื่อได้ยินเหตุผลของแม่เธอก็เข้าใจ แม่จะรู้สึกเสียดาย แต่เธอก็อยากให้แม่หมดห่วง และไม่อยากอยู่กับผู้ชายเห็นแก่ตัวแบบบัญชาอีกต่อไป เช้าวันต่อมาจำปีตัดสินใจบอกเรื่องที่แม่จะยกที่นาให้วัดกับบัญชา พี่บัญชา หนูมีเรื่องจะคุยด้วย จำปีพูดด้วยน้ำเสียงเครียด ขณะที่บัญชากำลังแต่งตัวเตรียมไปบ้านกำนัน เรื่องอะไร รีบๆพูดมาสิ ฉันรีบ บัญชาหันมาตอบ โดยไม่ได้สนใจภรรยาที่ยืนหน้าซีดอยู่ข้างหลังเลย คือว่าแม่ แม่จะยกที่นาให้วัดจ้ะ จำปีพูดเสียงเบา เกรงว่าสามีจะโกรธ
อะไรนะ
บัญชาตวาดลั่น หันควับมาด้วยสีหน้าบ่งบอกถึงความไม่พอใจ
ใครอนุญาตให้แม่เธอทำแบบนั้น
แม่ตัดสินใจเอง แม่บอกว่าอยากทำบุญ จำปีพยายามอธิบาย แม้จะรู้สึกกลัว แต่เธอก็พยายามรวบรวมความกล้า เพื่อบอกสิ่งที่ตั้งใจไว้
ทำบุญบ้าบออะไร แล้วฉันล่ะ จะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้ที่ยืมมา ไหนจะเอาไปหมุนอีก ถ้าไม่มีที่นาผืนนี้ ฉันต้องแย่แน่ๆ
บัญชาตะคอกลั่น ทำท่าจะเข้าไปหาเรื่องแม่ยาย แต่จำปีขวางไว้ พี่บัญชาใจเย็นๆก่อนนะ แม่ตัดสินใจไปแล้ว เราคงไปขัดไม่ได้
นี่เธอเข้าข้างแม่เธอมากกว่าฉันงั้นเหรอ
บัญชาตวาดใส่หน้าจำปี เขาโมโหจนตัวสั่น รู้สึกเหมือนโดนหักหลัง ที่ดินที่เขาหมายปองกำลังจะหลุดลอยไป ไม่ใช่นะ แต่ว่า
ไม่มีแต่ เธอมันก็เหมือนแม่ของเธอนั่นแหละ เรื่องแค่นี้ทำเป็นขี้เหนียว
พูดจบบัญชาก็สะบัดหน้าหนี เดินออกจากบ้านไป ทิ้งให้จำปียืนร้องไห้อยู่คนเดียว วันต่อมาจำปีพาแม่ไปที่วัด เพื่อทำเรื่องยกที่ดินให้ทางวัด แม้ในใจจะรู้สึกเสียดาย แต่เธอก็โล่งใจ ที่แม่ตัดสินใจแบบนี้ อย่างน้อยแม่ก็จะได้หมดห่วง บัญชากลับมาบ้านในตอนเย็น เขาเมาจนโซเซ และเมื่อรู้ว่าจำปีพาแม่ไปยกที่ดินให้วัดแล้ว เขาก็อาละวาด ทุบข้าวของพังเสียหาย
ออกไป ออกไปจากบ้านฉันให้หมด
บัญชาตะโกนไล่จำปีและแม่ยาย ทำเหมือนทั้งสองคนไม่มีที่ไปแล้ว จำปีมองหน้าสามีด้วยความผิดหวัง เธอไม่คิดเลยว่า คนที่เธอรักและแต่งงานด้วยจะกลายเป็นคนแบบนี้ ไปเถอะแม่ เราไปกันเถอะ จำปีพาแม่เดินออกจากบ้านท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก โดยไม่เหลียวหลังกลับไปมอง เสียงฟ้าร้องดังกึกก้อง ราวกับรับรู้ถึงความเจ็บปวดในใจของหญิงสาว ที่ต้องเผชิญกับความโหดร้ายของชีวิต ข่าวที่บัญชาไล่ภรรยาและแม่ยายออกจากบ้าน แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างรุมประณามการกระทำของบัญชา ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมกับเขาอีก แม้แต่ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านเขาก็ถูกปลด เนื่องจากประพฤติตัวไม่เหมาะสม บัญชาในตอนนี้ เหลือเพียงบ้านหลังเก่าๆและความโดดเดี่ยว เขาใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ไม่มีเงินทอง ไม่มีเพื่อนฝูง ไม่มีแม้แต่ครอบครัว เขาได้แต่สำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปเสียแล้ว ในขณะที่จำปีได้กลับไปอยู่บ้านเกิด และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกับญาติพี่น้อง ถึงแม้เธอจะไม่ร่ำรวย แต่เธอก็มีความสุข ที่ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ และไม่ต้องทนอยู่กับผู้ชายเห็นแก่ตัวอย่างบัญชาอีกต่อไป ความโลภและความเห็นแก่ตัว อาจทำให้คนสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในที่สุด ไม่เพียงแต่ทรัพย์สิน แต่รวมถึงความสัมพันธ์และความสุขในชีวิตด้วย